สวัสดีครับวันนี้อยู่ศรีสะเกษครับ นี่ รถใครรถใครรายงานตัวหน่อยเร็ว รถใครเนี่ยรถใครเนี่ย รายงานตัวหน่อยดิ อ่า เต้ยดินด่วนศรีเกตมาเลยมาเลย มาเลี้ยงเบียร์เลย ไปไหนหมดนะเจ้าของนี่ เดี๋ยวถอด ถอดเอายางไปแม่งเลยเนี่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 ยยางเนี่ย เนี่ย กำลังสวยเลย เดี๋ยว ยางเบอร์อะไรวะ สองเก้าห้า โอ้ ใช้ยางสองเก้าห้า นี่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  สองเก้าห้าทับเจ็ดห้า อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า ใส่รถเกี่ยวมันไปใส่ปะ ไม่ไม่เห็นรถเกี่ยวมันเลย อุ้ยจับโทรศัพท์ถ่ายคลิปปุ๊บ มาปั๊บ ดูแม็กทีครับ
เดี๋ยวมันมีใครเขาโดนเหรอ
โอ้เสียเตยดินด่วนไปใส่วะ ไปเกี่ยวข่าวแล้วนี่ ลองเลยลองเลย
ลองเบอร์ตามเบอร์
เจ้าของมาอยู่กับซ้ำ ลองโลด
จะลองกันไปไหน
ขับรถเกี่ยว
เฮ้ยมาบ่
ฮะ
เฮ้ยมันจะมาบ่
อุ้ยโทรมันสิรับบอกขับรถเกี่ยวอยู่ มันบอก ลองโลดนี่ เบียงไปตรงนี้ได้
มันให้เราลิกขาด
อาร์มพิเศษด้วยนี่ อาร์มพิเศษ อาร์มพิเศษ โอ้อันนี้เขาทำอันนี้มาหมดแล้วดินี่ นี่ ข้อพอกพวกนี้มาหมดแล้วดินี่ นี่รอยจับนี่ นี่นี่ นี่
เล่าบ่
บอเขาทำอันนี้ ข้อพอกตัวนี้พอกทำสลักแน่นไหม
อ๋อก็เปลี่ยนสลักไหม
นี่รอยจับนี่ครับ
อืมอืม
น่าจะกลึงนี่แหละนี่
อืมก็เปลี่ยนสลักแล้ว
ครับ
มันก็ดีแล้วก็
พอก เพราะส่วนมากมันรวมชอบรวมในตัวนี้
อืมอืม
อาร์มพิเศษ
ก็เปลี่ยนสลักให้ก็ดีแล้ว
อันนี้ก็มีแตกมีแตกเอาเป็นอย่างนอกอันนี้ ปกติแล้วมากที่ของเขาล่ะ
เออ
มันทำอันนี้มาหมดเลยตัวนี่ นี่ ตรงนี้ก็ทำแล้วนี่ สลักอ่ะ
เหล้า
พ่อแม่นี่รอยเขาจับเขา พอกลึงใส่สลักให้มันแน่นนะนะ
อ๋อ
เนี่ยรอยเนี่ยรอยจับเขาทั้งนั้นเลยนี่จับเครื่องกลึงเขา
อืม ค่านี้ยังดีกว่าค่านั้นอยู่
ใบใหญ่อยู่นี่ โอ้ใบเจ็ดสิบเลยตัวนี่
ลมเนี่ยธรรมดา
อืม
ลมธรรมดามันละ บูด มันใส่อีกโดนอยู่
มีตัวสับมันโทนไหมนี่
อีกแล้ว
โอ้มีตัวสับมันโทนอยู่นี่ เจ๋วเลยว่ะ ทรงงามทรงงาม
เห็นเลย
ทรงงามอยู่
เออจัดการเลยมา จ่ายเลย กลับบ้านเลยเดี๋ยว
<laughs> เอากลับบานเลยป่ะ
มาแล้วหมดเลย
ฮะ
ไทเตอร์มา
ใช่ใช่ใช่ เอ้
หนาว แล้วก็พวกนี้ซี เจอแน่
โอ้ ฝากระโปรง รุ่นนี้ไม่ต้องถอดหรอก ระบายความร้อนดีแล้วนี่
มันบ่ห่อน มันบ่ห่อนบ่เป็นหยังดอก
เจาะขนาดนี้แล้ว
เขาเวียนได้นี่ยังเปลี่ยนโมเล่เลย
หึ
โมเล่ใบพัด
ยังไม่ได้ดูเลย
ทดไหม
ว่าตัวดำตัวนี้มันมันลาว
อึ๊บ โอ้ไม่เล่ยังไม่ได้เปลี่ยนว่ะ
ยังไม่ทดป่ะ
โอ้มันใส่นี่แล้วเนี่ย โอ้ย ไปหมดแล้วสายพานโมเล่ยังไม่ได้ทดหรอก
ยังไม่ทด
โมเล่ใหญ่อยู่ ดูอะ
ไงวะ
หมุนได้เลย
อืม
สายพานใหม่แล้ว นี่ นี่
มันต้องไม่กลับ
โอเคอยู่ดอก มันมีข้อเดียว
สายพานไปหมดแล้ว
ตัวนี้ยังดีกว่าขั้นนั้นอยู่
ต้องใส่โมเล่ เล็กลงกว่านี้
นี่เราก็สอบมาหลายแล้ว
หืม
ต้องใส่โมเล่ลงเล็กกว่านี้
เปลี่ยนสูตร
นี่โมเล่เดิมไม่ได้ใหญ่อยู่ แห้งดีอยู่ดิ
ครับแม่ครับ
เต้ยขับรถบ่ เต้ยไปไหน เต้ยเต้ยไปไหน
มันโดนไล่ออกจากบ้านไปแล้ว
อ้าว เป็นไรอ่ะนี่นี่ลูกน้องบ่ลูกน้องอ่ะ
ใช่
ลูกน้องเต้ยบ่
ผมเป็นลูกน้องเขาหรอกแต่เขาโดนเมียเขาไล่ออกไปแล้ว
อ๋อ
เขาขายแบ่งสมบัติกันแล้ว
บ่ เฮ้ย ทำไมให้มันดูอ้วนๆเลยวะ
เอาลองว่ะ
ลองแม่
กระโดด
อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนี่เลยเนาะ
ตามเบิ่งว่า
วิน วินเดิมเลยเนาะฮะ
น่าจะเปลี่ยนมาแล้ว
ไม่ใช่หรอกวินเดิม
เหมือนเดิม
วินใหญ่อยู่
มันต้องใส่เล็กกว่านี้ใช่ไหม
อืมเล็กกว่านี้หนึ่งนิ้วพอดี
เดี๋ยวไปใส่เลยวินเหล็กหล่อแต่อันนี้ไปใส่วินเหล็กหล่อดีกว่าถ้าจะเปลี่ยน
ใช่
ใช่
ไอ้นี่มันลื่น
ลื่น
ผ่าน
แต่หม้อน้ำก็เปลี่ยนแล้วนี่หม้อน้ำใหญ่แล้วนี่ห้าช่องแล้วนี่
นะไปทดเลยไม่ไม่ผ่าน
หม้อน้ำใหญ่ด้วยนี่
เพราะมันใหญ่กว่าห้านะ
ฮะของเดิมของเดิมมันสี่
มัน จากจากมันนอนไปตีห้างเปิงใส่ใหญ่กว่าเก่าอีก
หม้อน้ำใหญ่
ใหญ่แล้ว
ไม่มันใหญ่แล้วเขาทำมันแล้ว
เออมันใหญ่หรอ อืม
มันบ่ได้กูฟองน้ำมันต้องกูฟองน้ำไหม
อืม
ผมไม่เวลาเฮ็ดอีหยังเลยเดี๋ยวนี้มัน
ติดไปเอาไม่ เฮ็ดไม่อีก
แบบ
เอาข้าวเขาไม่เกี่ยวกันหมดแถวนี้
โอ้ เขาเกี่ยวข้าววันละเจ็ดสิบไร่เนี่ย เนี่ย
ถ้าได้เกี่ยวเขาอยู่บ่ได้เฮ็ดหยังเลย้
โอ
อย่างเช่นนี้ก็ให้ป้าไอ้สร้างมันเปลี่ยนสายเอาลีกเมื่อวานเด้จะเปลี่ยนบ่เปลี่ยน
วันละเจ็ดสิบไร่เอาเงินไปไว้ในหมด
เออเปลี่ยนเลย
เดี๋ยวหาซื้อรถเกี่ยวมาเกี่ยวข้าวกับเต้ยดีกว่า
เกี่ยวเขา
พี่นาบ่ซื้อแล้วไม่โค้งซื้อแล้วเกี่ยวไม่เกี่ยวมาเลยดีกว่า
เออ เอาไปเสียบ
เขาพอไหมเราเกี่ยวแถวนี้
ปิดเลย
แต่ปีนี้รถมันน้อย
ปิดฝากระโปรง
เหลือรถผมผู้เดียว
อ๋อ
รถทั้งออกกันเอาไปเลย
เกี่ยว
เฮ้ยผมก็อยู่ห้องขาแล้วมันเขาว่าการรถอยู่ห้องว่า
โอ้แห้งดีอยู่เนี่ย ปั๊มแห้งดีอยู่ เจียวเลย โอ้
ก็แล้วค่ารถกัน
โอ้แห้งดีว่ะ
ยางมันนี่แล้วก็ได้
สวยอยู่ ไฟท้ายติดบ่นี่ไฟท้ายนี่
ไปสิ
ฮะ
เดี๋ยวบ่ไฟเลี้ยวอยู่หรอ
โอ้ยบ่แม่นใส่แต่ไฟบ่ไฟบ่ติดเด้อนี่
น้ำมันอะไรเยิ้มเลย
หึ
น้ำมันอะไรเยิ้มมันลีกเหรอ
มันก็ธรรมดาละ
นี่เด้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 เกียร์ปั๊มนี่บ่จักบาทหรอกซีนตัวนี้
หืม
เกียร์ปั๊ม โอลิงเกียร์ปั๊ม ใส่ห้องศูนย์ไม่กี่บาทหรอก เปลี่ยนเองก็ได้นี่ไม่ยาก ใส่
หนาวเว้ยทำไมหนาวอ่ะ
ในทรงใบใหญ่ ช่วงล่างเดี๋ยวดูช่วงล่าง
แท็กมันดีกว่าตัวไอ้ที่มันเปลี่ยนโรลเลอร์ตัวนี้ให้เลย
โอ้ช่วงล่างเต็มดินี่ ล็อกเก็ต อมผมเลยว่ะ เอาลองเลยครับ ระวังนะเอาเด้อลูกพี่เด้อ โอ้สลายปุงกีแน่นตัวนี้ โอ้ หลักปุงกีแน่นเปียเลย โอ้ปุงกีแน่นดีว่ะ ไม่โหลดไม่มีโหลด เสียงสายพานนั่นน่ะนะ สายพาน สายพานยน
ไปพัดไปพัดอ่ะ
นั่นแหละ โอ้สายพานหย่อนนั่นน่ะนะ ถอยถอยถอย โอ้ อันนี้บอกซื้อมาสามแสนอ่ะ คันนี้เหรอ สองแสนห้า เอ้ยไปขอเข้ามาได้ไงวะเนี่ย สภาพยังใหม่ๆอยู่เลยอ่ะ โอ้ โอ้ คุณสลบเลยปะ เสียงนิ่มอยู่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวมาดูว่าระบบเป็นยังไงบ้าง วันนี้ เอฟ ซี ให้ผม มาช่วยดูครับ